พระกาฬหน้าทองบทที่สี่เอ็ด ดาบเดี่ยวล่าวิญญาณ ตอนเหนือของลำน้ำอาลกโคยห่างประมาณสิบสองลี้เป็นสันเขาลูกหนึ่งบนยอดเขาก่อสร้างตึกโดดเดี่ยวหลังหนึ่งขนานนามตึกแหงนชมฟ้า ขณะนี้เป็นยามอรุณรุ่งหมอกหนาทึบคลี่คลุมขุนเขาไพรพฤกษ์พระสุธาเงียบงันปานวังเวงกระทั่งเสียงหนอนแมลงร่ำร้องก็ไม่ได้ยิน ยามนั้นกลับมีคนผู้หนึ่งไม่ได้หลับไหลควบขับม้าตะลุยตะบึงมุ่งตรงมายังตึกแหงนชมฟ้าบัดนี้มันนับว่าบรรลุถึงที่หมายแล้วดังนั้นร่างบางเหียงหยุดม้าที่เชิงเขาแงนหน้ามองขึ้นมา ผู้มาคือเล้งจุนอ้ว นับแต่เมื่อวานจบจนถึงเช้าวันนี้เล้งจุนอ้วควบขับม้าสลาตันเป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนแต่ตนหารู้สึกเหน็ดเหนื่อยไม่เลือดลมภายในกายกลับร้อนระอุพุ่งพล่านด้วยเพลิงอาฆาต ม้าสลาตันหลังจากผ่านการรอมแรมเดินทางอย่างยาวนานถึงกับเหน็ดเหนื่อยจนเหงื่อตกกีบจมูกมีควันขาวพวยพุ่งออกมาเป็นกลุ่มก้อน เล้งจุนอ้วพลิกกายลงจากหลังม้าสายลมโชยพัดชุดยาวของตน พลิ้วปลิวไสวดังพืบพับ บางครั้งเผยเห็นถึงด้ามดาบงาช้างที่ทรวงอกด้านซ้าย เล้งจุนอ้วยกมือตบตะโพกม้าปล่อยให้เล็มหญ้าในละแวกใกล้เคียง ตนเองพุ่งปราดขึ้นสู่ยอดเขาอย่างรวดเร็ว ชั่วครู่ให้หลังขึ้นมาถึงบนยอดเดินเห็นริมป่าโปร่งปลูกห้องไว้หลังหนึ่งดังนั้นดีพุ่งกายตรงเข้าหาดุจเกาทัณฑ์หลุดจากแหล่ง ขยับวูบวาบมิกี่คราก็บรรลุถึงข้างตึกเห็นห้องหับนี้จะสร้างหน้าต่างสามบานมีประตูทางออกบานหนึ่ง เล้งจุนอ้วสำรวจมองตลบหนึ่งจากนั้นมุ่งตรงมายังประตูหน้า หากแม้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ภายในห้องมิว่ามีหนทางหลบหนีกี่สายรับรองไม่อาจหนีรอดจากเงื้อมือตน แลเห็นประตูห้องปิดสนิทยามนั้นมิขบคิดลังเลยกมือเคาะหนักๆหลายคราชั่วครู่ให้หลังภายในห้องมันเกิดเสียงงัวเงียเสียงหนึ่งดังว่า เป็นผู้ใดรุดมาเคาะประตูตั้งแต่เช้าหรือ เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงราบเรียบเราสังกัดหมู่บ้านหยกแดง ได้ยินเสียงสวมใส่เสื้อผ้าดังสวบสับจากนั้นเป็นเสียงถอดกลอนประตู ผู้เปิดประตูเป็นชายกันหน้าเหลืองซีดคล้ายอมโลกเนิ่นนานปีผู้หนึ่ง ชุดดำที่สวมใส่ยังกาดกระดุมไม่เรียบร้อยเบิงตางงเงียกวาดมองมายังเบื้องนอกยังไม่ทันเห็นชัดตา ว่าผู้มาเป็นใครเล้งจุนอ้วก็ผลักประตูโดยแรง ขอบประตูกระแทกใส่ชายกันหน้าเหลืองจนปลิวกระลิ่วไปล้มหงายลงกับพื้นชายกันหน้าเหลืองแผ่ร้องอย่างเจ็บปวดความง่วงเหงาปาสนาการสิ้นสองมือยันพื้นดิ้นรนลุกขึ้นนั่ง เล้งจุนอ้วสืบเท้าเข้าห้องสีหน้าอันเย็นชาเยียบสะกดชายกันหน้าเหลืองจุดปากอ้าตาค้างยามกระทันหันปราศจากซุ้มเสียงเปล่งออกมา ยามนั้นห้องชั้นในบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งทาว่า ชัวซาร่ำร้องตะโกนก้องตั้งแต่เช้าใหญ่การเป็นพบเห็นภูตผีปีศาจหรือ กระแสเสียงนี้พอกระทบโสตเล้งจุนอ้วถึงกับสถานทั้งร่างจดจำออกว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นใคร สำหรับกับเล้งจุนอ้วซุ้มเสียงนี้มิคล้ายเปล่งจากปากผู้คนหากแต่เป็นเสียงขู่คำรามของเดรัจฉานสองตาเล้งจุนอ้วพันศาประกายกลาดเกลี้ยวมหิตสืบเท้าสู่ห้องชั้นใน ชายกันหน้าเหลืองลนลานลุกขึ้นสกัดขวางหน้าเล้งจุนอ้วร่ำร้องว่าสหายเป็นคนในเส้นทางใดด้านไหนเป็นสถานที่พักรักษาของบ้วนใต้เอี้ยท่าน เล้งจุนอ้วไม่รอรับฟังจบความพันสะบัดมือตบออก แววเสียงฉาดใหญ่ชายกันหน้าเหลืองถูกตบลอยละลิ้วเป็นสามเชี่ยโลหิตฉีดพุ่งจากปากเป็นฟูฝอยกระแทกนั่งลงกับพื้นไม่อาจกระเสือกกระสนดิ้นรนได้เล้งจุนอ้วถลางกายวูบเข้าสู่ห้องชั้นในดุจสายฟ้า ภายในห้องจัดตั้งเตียงใบหนึ่งบนเตียงนอนไปด้วยเป้าหมายที่ตนกำลังไล่ล่าเล่ายี่อันดับสองในสี่จอมทมิฬบ้วนเก้า บ้วนเก้าจะอย่างไรน่าเป็นนักเลงเก่าอันโชคโชน พอแววเสียงร้องท่าทางฉัวซาก็ฉุดคิดว่าผิดท่าไปตะบกคว้ากระบองเขี้ยวพยัคฆ์ข้างเตียงพลิกกายลงมายังไม่ทันมีความเคลื่อนไหวใดเงาร่างที่คล้ายวิญญาณภูตพรายของเล้งจุนอ้วก็วาบเข้าสู่คลองจากสุ บ้วนเก้าพันมาเกิดความประหวั่นพันใจสุดระงับร่างสารละลิกขึ้นมา หน้าซีขาวยิ่งบิดเบี้ยวจนปั้นยาก มุมปากเล้งจุนอ้วปรากฏรอยยิ้มอันเยือกเย็นอำมหิตเค้นเสียงว่า บ้วนเก้าไม่ได้พบกันนานแล้ว ฟันในปากบ้วนเก้ากระทบกันดังกึกกักชั่วครู่ให้หลังจึงสามารถส่งเสียงออกมาว่า เล้งจุนอ้วท่านคิดทำอะไรหรือเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงเนิบนาบ ถามได้ประเสริฐท่านย่อมเข้าทราบว่าข้าเจ้าไม่ได้รุดมาคบหาเป็นสหายกับท่าน พวกเราติดค้างหนี้โลหิตมาเนิ่นนานปีไม่ทราบท่านจะชดใช้คืนแก่ข้าพเจ้าอย่างไรหรือ ดวงตาบ้วนเก้าทอประกายประหวันพันเผิงกล่าวว่า เล้งจุนอ้วเรายอมรับผิดแล้ว เล้งจุนอ้วสืบเท้าก้าวใหญ่เค้นเสียงว่าบ้วนเก้านี่โลหิตต้องใช้โลหิตชำระล้างอย่าได้กระทำเยี่ยงอิสตรีหยิบฉวยผู้ท่านมาหักหานกับข้าพเจ้าเถอะ บ้วนเก้าพันสิวกายหนาวเหน็บร้องโพว่า เล้งจุนอ้วเรานับเป็นคนใช้การไม่ได้แล้วรอยแผลดาบที่กลางหลังเรายังไม่ทันสมานตัวก็เน่าเปื่อยกัดหนองทั้งป่วยเป็นพิษไข้หรือท่านสามารถตัดใจทำร้ายคนป่วยที่ไม่สามารถต่อสู้ดิ้นรนหรือบ้วนเก้าคราก่อนพวกท่านก็ทราบว่าข้าเจ้าและพัญญาไม่อาจต่อสู้ดิ้นรนแต่พวกท่านกลับผัดกันย่ำยีพัญญาเราก่อนที่ท่านจะจากไปยังซัดมีดสั้นทำร้ายข้าเจ้าพวกท่านล้วนเป็นเดรัจฉานเพราะร้ายยังอายครอกหนึ่งบ้วนเก้าร่ำร้องอย่างหวั่นไหว เราเป็นเดรัจฉานจริงวิงวอนท่านอภัยละเว้นชีวิตสุนัขของเราเถอะ ในเสียงร่ำร้องคร่ำครวญพันงอเข่าคุกโครมลงที่เบื้องหน้าเล้งจุนอัวกล้ามเนื้อบนใบหน้าเล้งจุนอัวกระตุกเข้าหากันคราหนึ่งชีวิตผู้คนกลับล้ำค่าป่านนี้หรือเมื่ออะไรอาวรณ์ต่อชีวิตไฉนยึดถือเป็นเช่นผักปลาไร้คุณค่าประหัตประหารทำลายอย่างชั่วช้าสามานหรือ เล้งจุนอัวพหันกายไปกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อม บ้วนเก้าท่านสะสมบาปกรรมมากหลายทำร้ายผู้คนมากมายวันนี้ถึงเวลาชดใช้หนี้กรรมของท่านแล้ว พึ่งขาดคำปรากฏพลังภายในอันเกลี้ยกล่อมดูดานขุมหนึ่งกดกระแทกถึงต้นคอเล้งจุนอ้วกลับเป็นบ้วนก้าวจู่โจมกระบองเกี้ยวพยัคฆ์ลอบประทุษร้าย คราครั้งนี้มันรวบรวมเรี่ยวแรงช่วยชีวิตใช้ออกสภาวะจู่โจมจึงทั้งเร่งร้อนทั้งรวดเร็ว กลับคล้ายกับจะบดขยี้ศีรษะเล้งจุนอ้วแหลกลาเป็นผุยผงเล้งจุนอ้วพันหมุนกายกลับสอดมือไปในอกเสื้อแววเสียงดังขวับประกายทองสายหนึ่งกระจายจ้าคล้ายวิชูวาบผ่านบรรยากาศแปลปราบบาดตายิ่ง เสียงเปลืองดังกังวานดาบทองอาไม้ฟาดฟันถูกกระบองเขี้ยวพยัคฆ์กระแทกกระบองปลิวกระเด็นแต่ประกายดาบยังคงแผ่ขยายครอบคลุมใส่ฝ่ายตรงข้ามอย่างเกรี้ยวกราด เสียงแผ่ร้องดังโหยหวนบ้วนก้าวหมุนคว้างเป็นด้านหลังตั้งแต่ทรวงอกถึงท้องน้อยถูกกรีดเป็นบาดแผลยาวเชี้ยกรึงตับไตไส้ผงทะลักเลี่ยราดออกมาปลายดาบทองอาไบปรากฏคราบโลหิตหยดหยาดลงสู่พื้นเป็นด่างดวง จบจนโลหิตหยาดสุดท้ายหยดจากปลายดาบจนหมดสิ้นเล้งจนอ้วกค่อยพลิกข้อมือสอดดาบคืนฝักสาวเท้าเข้าหา บ้วนก้าวหน้าบิดเบี้ยวปลั่นยากดวงตาถลนออกนอกเบ้าแขนขาเหยียดยาวนอนหงายอยู่บนพื้นมันนับว่านอนตาไม่หลับจริงๆเล้งจุนอ้วสำนึกทราบดีว่าตนไม่อาจลงมือต่อบุคคลที่คุกเข่าอยู่ยิ่งไม่ต้องการปลิดชีวิตผู้ที่ขอความกรุณาดังนั้นหันหลังให้เปิดโอกาสแก่ฝ่ายตรงข้าม บ้วนก้าวมีสันดานโหดเหี้ยมชั่วร้ายพอเห็นเล้งจุนอ้วหันหลังแก่มัน เข้าใจว่าสามารถประทุษร้ายจึงจู่โจมลงมือเป็นเหตุให้จบสิ้นชีวิตเป็นบุคคลที่สามถัดจากม้อกุยสัวและสู้เสียชุน เล้งจุนอ้วหันกายไปอย่างหน้าประตูห้องชั้นในเห็นฉัวซาที่ถูกตบหน้าฉาดหนึ่งกำลังกุมดาบยาววาดท่วงท่าหมายโถมเข้ามาช่วยเหลือ แต่มันพอพบเห็นสภาพการตายของบ้วนเก้าถึงกับชะงักค้างจับจ้องมองมาอย่างด้านนี้อย่างตะลึงลาน เล้งจุนอ้วสืบเท้าเข้าหาฝ่ายตรงข้ามทีละก้าวจู่โจมคุกคามถึงเบื้องหน้าฉัวซาห่างประมาณสามก้าวฉัวซาสะท้านตื่นจากผวังค์สิวกายหนาวเหน็บ แววเสียงดังเปลืองดาบในมือฉัวซาร่วงหล่นลงสู่พื้นจากนั้นเข่ามันอ่อนระถวยคุกโครมลงที่แทบเท้าเล้งจุนอ้วเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าจะสอบถามเรื่องบางประการต่อท่าน ท่านหากกล่าวโป้ปดก็ตาเตรียมรับการแล่เนื้อถือหนัง ชัวซาหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดกล่าวเสียงสั่นรัว ท่านผู้กล้าโปรดละเว้นชีวิตผู้ต่ำต้อยยินดีตอบคำถามตามความสัตย์ทุกประการ ท่านคงทราบว่าผู้ที่ทอดกายบนพื้นเรียกว่าบ้วนเก้าจัดอยู่ในอันดับสองของสี่จอมทมิฬกระมัง ผู้ต่ำต้อยทราบดี เล้งจุนอ้วเพอศีรษะกล่าวว่า อย่างนั้นคงรู้จักพี่ร่วมสาบานมันที่เรียกว่าเอ๋งปิวกระมัง ถูกแล้วมันเป็นบุรุษกลางคนเครารบคืมศีรษะใหญ่โตผิวดำมาเมื่อม ตอนที่ผู้ต่ำต้อยอยู่ในหมู่บ้านหยกแดงเคยพบพานมันคราหนึ่ง เล้งจุนอ้วกล่าวว่าท่านอยู่ที่นี้ใหญ่กันเด้อผู้ต่ำต้อยสังกัดหมู่บ้านหยกแดงถูกใช้มาเฝ้าดูอาการบ้วนตัวเอี้ย อย่างนั้นตอนที่บ้วนก้าวพักรักษาตัวอยู่ที่นี้เอ๋งปิวเคยแวะมาหรือไม่ชัวซากล่าวโดยไม่ขบคิดหามีไม่เอ๋งปิวไม่เคยแวะกลายมายังที่นี้เล้งจุนอ้วหันเหหัวเรื่องว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าหมู่บ้านหยกแดงถูกตระกูลห่วมขับไล่ออกจากเมืองใต้เม้งแล้ว ทราบแล้วเมื่อสามวันก่อนหมู่บ้านหยกแดงใช้คนมาแจ้งต่อผู้ต่ำต้อยทั้งให้ถ่ายทอดบอกต่อบ้วนก้าวตัวเอี้ยว่าสถานการณ์เลวร้ายลงให้มันหาทางคลี่คลายเรื่องราวของตนเอง เล้งจุนอ้วเพ่งตามองมันกล่าวว่า อย่างนั้นบ้วนก้าวไฉนยังรั้งอยู่ที่นี้หรือ วันที่หมู่บ้านหยกแดงใช้คนมายังที่นี้ประจวบกับบ้วนก้าวตัวเอี้ยป่วยเป็นพิษไข้ส่งเสียงละเมอตลอดเวลาผู้ต่ำต้อยจึงไม่ได้ถ่ายทอดบอกให้ทราบเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงราบเรียบ บอกเล่าต่อไป ชัวซาจึงกล่าว เมื่อวานบ้วนตัวเอี้ยเพิ่งมีสติแจ่มใสผู้ต่ำต้อยเห็นสีหน้ามันบูดบึ้งขุ่นเคืองจึงไม่กล้าเอ่ยปากคิดรอคอยหลายวันค่อยถ่ายทอดบอกให้ทราบนับแต่โยกย้ายมายังตึกแหงนชมฟ้าบ้วนตัวเอี้ยคล้ายมีความในใจไม่อาจบอกต่อผู้คนมักหวาดระแวงต่างๆนานาน้อยครั้งจะเป็นตัวของตัวเอง เอ่ยถึงตอนนี้คล้ายฉุกใจคิดจับจ้องมองเล้งจุนอ้วกล่าวอย่างประวัติโลลานหรือความในใจของบ้วนตัวเอี้ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านหรือเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงเย็นชาคาดว่าคงใช่ พวกท่านมีความแค้นอาฆาตกันหรือเล้งจุนอ้วหน้าเคร่งเครียดเย็นชาหลงกล่าวว่า ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังเป็นฝ่ายถามท่าน ชัวซาสถานเฮือกไม่กล้ากล่าวมากความ เล้งจุนอ้วแหงนหน้ามองเพดานห้องจมอยู่ในภวังค์ครุ่นคิดนี่นะเป็นเจตนารมณ์ของฝ่ายแท้จริงหากแม้นชัวซาถ่ายทอดบอกข่าวการพ่ายแพ้ ของหมู่บ้านหยกแดงต่อบ้วนเก้าบางคนโลนลานหลบหนีดีที่บ้วนเก้าป่วยเป็นไข้ชัวซาจึงถ่วงเวลาไว้ เหล่านี้ล้วนเป็นลิขิตของฟ้าดินกงกรรมกงเกวียนเวียนสนองไม่พลาดผู้ใดประกอบกรรมต้องรับผลกรรมสนอง พร้อมกันนั้นประวัตินึกถึงเอ่งปิวขึ้นมามันเคยสาบานเป็นพี่น้องกับบ้วนเก้าแต่หลังจากหลบหนีจากเมืองใต้เม้งกลับไม่รุดมาแจ้งเหตุแปรเปลี่ยนต่อบ้วนเก้าหนีเอาชีวิตรอดเพียงลำพัง คำนวณตามกาลเวลาเอ่งปิวมีเวลารุดมาดักเตือนภัยต่อบ้วนเก้าทันท่วงทีแต่มันเก่งเกรงรับการกระทบกระเทือนประสบเพศภัยลามใสกลับหลบลี้หนีหน้าไปคนเดียวนี่นับว่าสี่จอมทมิฬแสหาการแตกดาบเองเพราะความเห็นแก่ตัวเป็นเหตุให้พวกพ้องล้มตายพรากจากทีละคน ขบคิดถึงตอนนี้ก้มศีรษะลงกล่าวว่า ท่านลุกขึ้นมา ชัวซายืดกายขึ้น ยืนห้อยมือสำรวมเล้งจุนอ้วกล่าวว่าข้าเจ้าเล้งจุนอ้วหากแม้หมู่บ้านหยกแดงสอบถามว่านี่เป็นการกระทำของผู้ใดก็บ่งระบุนามข้าเจ้าเถอะชัวซาสิวกายหนาวเหน็บถดถอยกายก้าวใหญ่โพร่งว่า ท่านท่านหรือคือพระกาฬหน้าทองเล้งจุนอ้ว นี่ไม่มีใดหน้าแตกตื่นวันนี้ข้าเจ้าจะละเว้นชีวิตท่านสักคราหวังให้ท่านประกอบคุณความดีหากแม้ท่านยังสะสมความชั่วร้ายอีกบ้วนก้าวบนพื้นนับว่าเป็นตัวอย่างอันดีชัวซากล่าวอย่างประวัติลนลานผู้ต่ำต้อยทราบแล้ว เล้งจุนอ้วมิแยแสสนใจฝ่ายตรงข้ามอีกสาวเท้าออกจากตึกแหงนชมฟ้าเร่งรุดลงจากยอดเขานับแต่เข้ามาจวบโจรพลาจากสูญเสียเวลาครู่ใหญ่เท่านั้น บัดนี้จอมทมิฬหลงเหลือพี่ใหญ่เองปิวแต่ตามใต้ไพศาลนักจะสอบพบมันได้จากที่ใดหรือ ขณะครุ่นคิดลงมาถึงเชิงเขาหอปากส่งเสียงกู่เบาๆที่ด้านข้างบังเกิดเสียงฝีเท้าม้าดังขึ้นม้าสลาตันวิ่งตะเบิงตรงมา ที่นอกเมืองใต้เม้งคนของตระกูลห่วมสวมเสื้ออภรณ์ใหม่เอี่ยมละออติดตามในเหนือปีเปศาจห่วมเสง ส่งเล้งจุนอ้วเพ่งซาแซ่และพวกออกเดินทางดูพิธีการสมเกียรติ นอกจากเล้งจุนอ้วฉือมุ้ยมิกระเลียนเถาอินทรีขาวโดยสารม้าของนครเงินหยวงเพ่งซาแซ่ถังเกียบ ล้วนได้รับกำนันม้าพ่วงพีจากมือปีศาจใช้เป็นพาหนะเดินทาง อาการห่วมเสงทุเลาเป็นปกติแล้วยามนั้นยื่นมือสองมือออกยึดกุมมือเล้งจุนอ้วและเพ่งซาแซ่กล่าวว่าจากการในวันนี้ไม่ทราบเมื่อใดสามารถพบพากันอีกหรือ เล้งจุนอ้วใช้สองมือยึดกุมมือของมือปีศาจกล่าวอย่างจริงจัง พวกเราภายหน้ายังมีโอกาสพบพากันอีกมากหลายแน่นอน เสียงสื่อเอี้ยที่ด้านข้างสอดคำยิ้มแย้มเพียงแต่สารที่พบพานกันในคราหน้าคงไม่ใช่เมืองใต้เม้งหากแต่เป็นนครเงินยวง มือปีศาจห่วมเสงฉุกใจคิดกว่าตามองสองนงครานที่ด้านหลังเล้งจุนอ้วกล่าวอย่างกระตือรือร้น มีว่าอย่างไรท่านต้องแจ้งกำหนดวิวาแก่เราด้วยเสียงสื่อเอี้ยกล่าวร้อนลุ่ม เราหูก็ใคร่ดื่มสุรามงคลสักจอกหนึ่งแล้วเล้งจุนอ้วรีบกล่าวว่า เมื่อถึงเวลานั้นเขาเจ้าย่อมใช้คนรุดมาเชื้อเชิญพวกท่านไปร่วมด้วย ดาบพวงเหล็กจูใต้เงียบ สาวเท้าก้าวมากล่าวว่า เองตัวก็ท่านเป็นผู้มีพระคุณของพวกเราชั่วชีวิตพวกเราไม่ลืมเลือนท่านตลอดกาลเล้งจุนอ้วฮิตกุมมือมันไว้กล่าวว่า จูเฮียพวกเราความจริงเป็นเช่นพี่น้องย่อมสมควรร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือกันและกัน ไหนเลยเอ่ยอ้างถึงคำพระคุณเขาเจ้าไม่มีวันลืมเลือนพวกท่านเด็ดขาด จากนั้นประสานมือกล่าวเสียงกังวาน เล้งจุนอ้วเป็นเพียงนักบู๊สามัญต้องรบกวนทุกท่านติดตามส่งขอน้อมจารึกน้ำใจครานี้ไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ เพลงสาแซ่ก็ตบไหล่มือปีศาจกล่าวยิ้มแย้มร้องราวถ่อมตัวด้วย ครั้นแล้วทั้งหกพากันเหยียบบังโกนพลิกกายขึ้นบนหลังม้าเล้งจุนอ้วโบกมือคราหนึ่งม้าทั้งหกตัวก็ควบขับไปตามทางหลวงอย่างรวดเร็ว มือปีศาจห่วมเสงและบริวารในสังกัดต่างมองตามเงาหลังทั้งหกจนจนฝีเท้าม้าค่อยๆห่างหายควบขับลับตาไป เมืองตางตี่เป็นเมืองใหญ่แถบมณฑลสัวใสเส้นทางหลวงกว้างใหญ่ทอดสุดตัวเมืองต่างๆทั้งยังเป็นเมืองท่าสำคัญจึงเจริญรุ่งเรืองคึกคักครึกครื้นยิ่งที่ท้ายถนนอันเงียบสงัดสายหนึ่งก่อสร้างตึกใหญ่โอฬารบันไดเก้าขั้นทอดขึ้นถึงประตูใหญ่ลงร่างสีดำสนิทสองฝ้าข้ามบันไดจะตั้งสิงโตหินสองตัวโคมไฟสีแดงแขวนอยู่หน้าประตูส่องเห็นถึงป้ายขวางพื้นขาวอักษรทองบนป้ายขาวจารึกอักษรว่า อึ้งเอี้ยหุยหง เสื้อเหลืองขนองเดชตอนนี้เป็นยามสนธยาคราสายยันเล้งจุนอ้วและพวกทั้งหกควบม้าหย่อย่างถึงบันไดศิลาฉือมุ้ยมีเป็นหลังม้าโน้มร่ามาเล็กน้อยกลับเบา จุนอ้วเป็นที่นี้หรือเล้งจุนอ้วหัวศีรษะรับเพ่งมองบงหน้าสวยซึ้งสกลานพบว่าซูบซีบลงเล็กน้อยจึงกล่าว เรียกพวกท่านอย่าได้รุดมาพวกท่านผ่านไม่รับฟังยืนกรานติดตามมา บัดนี้พวกท่านคงรู้สึกลำบากตากตรามกำมัง ฉือมุ้ยมีกล่าวแง่งอน นั่นเป็นเรื่องของพวกเราเปลือกนอกท่านห่วงใยกังวลพวกเราแต่ผู้ใดทราบว่าน้ำใสใจจริงท่านเป็นฉันใดหรือช่างไม่รู้จักชั่วดีนักเขาเจ้าเห็นพวกท่านเป็นอิสตรีไม่อาจตรากตามต่อการเดินทางต่างหาก ฉือมุ้ยมีย่นจมูกกล่าวว่าเอาเถอะแม้คิดสั่งสอนเราสองพึงสอสารที่อื่นไม่บังควรว่ากล่าวที่หน้าประตูผู้อื่น เพ่งซาแซ่กล่าวบ้างว่า น้องเราจะอย่างไรพวกนางก็มาถึงแล้วตอนนี้ยังคงเคาะประตูเรียกเถอะเล้งจุนอ้วพลิกกายลงจากหลังม้าก่อนกล่าวว่า พวกเราเร่งรุดมาพบพานตามกฎระเบียบของผู้ลิ้มพึงเสนอเทียบหรือตามบัตรก่อน ชื่อมุ้ยมีสัพพยอกว่า เล่าเอี้ยนายผู้เฒ่าพวกเราจัดเตรียมแก่ท่านแต่แรกแล้ว เบื่อหน้ามาสั่งว่า กระเรียนเท้าเคาะประตูเสนอเทียบกระเรียนแถวรับคำก้าวขึ้นบันไดศิลาเพ้งสาแซ่กล่าวอย่างนิยมเลื่อมใส เด็กน้อยท่านมิทราบสะสมวาสนามากี่บันกลับมีโฉมสังขารสองนางคอยปรนนิบัติ เล้งจุนอ้วนหน้าร้อนเผาๆจิตใจกลับว่าหวามดื่มด่ำ ยามนั้นกระเรียนเถาเคาะประตูใหญ่คราหนึ่งประตูพอเปิดออก เห็นหลังประตูยืนเรียงรายด้วยชายกันชุดเหลืองสี่คนกระเรียนเทาจึงเสนอ เทียบคลิปทองใบหนึ่งให้ชายกันชุดเหลืองผู้หนึ่งยื่นมือรับไว้กว่าตามองตลบหนึ่งจากนั้นหันกายก้าวปัดป่าเข้าไป ชั่วครู่ให้หลังแววเสียงฝีเท้าดังอย่างเร่งร้อนผู้คนห้าหกคนตาหน้ามาจากประตูใหญ่ผู้นำหน้าไม่ใช่ใครอื่นหากแต่เป็นรองหัวหน้าหน่วยหยกขาวโง่เอี้ยวกุนจื้อเบญจากงเล็บกำซิ่ว ซึ่งเล้งจุนอ้วหลังจากสยบสี่สิบเอ็ดอลัชชีก็ช่วยเหลือกลับมารักษาพยาบาล ยังไม่ทันออกจากประตูกำซิ่วรีบประสานมือต่อกระเลียนเถากล่าวว่า ขออภัยที่มาสายไม่ทราบเล้งเฮียเพ้งเฮียตอนนี้อยู่ที่ใดหรือ กระเลียนเถากระว่าตอบกล่าวว่า รอคอยอยู่ที่หน้าสำนักท่าน กำซิ่วรีบถลันออกจากประตูเล้งจุนอ้วเพ่งซาแซ่พอพบเห็นเช่นนั้นจึงสาวเท้าเข้ามา ทั้งสองฝ่ายพอประสานพบกันกำซิ่วรีบย่อกายลงไม้กราบกามเล้งจุนอ้วจึงยื่นมือออกขวางกันไว้แนะนำถังเกียบชื่อมุ้ยมีอินทรีขาวและกระเลียนเถาให้รู้จักกำซิ่วกล่าวอย่างกระตือรือร้น ฟังว่าเล้งเฮียเคยช่วยเหลือมือปีศาจท่วมสิงขับไล่คนของหมู่บ้านหยกแดงออกจากเมืองใต้เม้งพวกท่านยังไม่ทันเร่งรุดมาถึงพวกเราก็รับทราบวีรกรรมของท่านแล้ว เล้งจุนอ้วรีบกล่าวถ่อมตนเพ่งซาแซ่สอดคำขึ้น กำเฮียผู้เฒ่ามึนเมาแซ่เอ็กเล่า เอ็กเล่าก็พี่ฉลาผู้แซ่เอ็กพำนักอยู่ภายในเราพอดีรับเทียบของสองท่านจึงรีบรุดออกมาสำนักซื่อเหลืองเราเฝ้ารอคอยสองท่านจนร้อนรุ่มยิ่ง เล้งจุนอ้วไม่ทันกล่าวไกลหลังประตูพันปรากฏเงาร่างสายหนึ่งโถมเลี้ยวมาร่ำร้องแต่ไกลว่า เร่งเล่าตีพวกท่านมาแล้วผู้มาคือผู้เฒ่ามึนเหมาเอ็กขึงยังคงสวมใส่เอาพรสอมซ่อแต่ไม่ได้พกนำ ไม้ไผ่คู่มือและน้ำเต้าสุราใบนั้นเท่ามึนเมาพอสาดพุ่งลงจากบันไดศิลาก็กางสองแขนโอบกอดเล้งจุนอ้วไว้อย่างแนบแน่นเล้งจุนอ้วกล่าวยิ้มแย้ม เอ็กเล่าก็วันเวลาที่ผ่านมาคงปลอดโปร่งสบายยิ่งกระมังเพ่งซาแซ่แข้งเสียงเดอเฮอสอดขำขึ้น ผู้เฒ่ามึนเมารับประทานอิ่มหนำพำนักในที่ระโหฐานย่อมประเสริฐเลิศกว่าพวกเรานัก ผู้เฒ่ามึนเมาร่ำร้องว่าประเสริฐอันใดเรารอคอยพวกท่านจนแทบคุ้มคลั่งแล้วหากแม้พวกท่านมาสายกว่านี้เราจะติดตามโคของสำนักเสื้อเหลืองเสี่ยงชีวิตกับคนของนิกายเนตรอสูรแล้ว เล้งจุนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่า มิต้องร้อนรุ่มไปพวกเราไม่ใช่มาแล้วหรือกำซิ่วพันสอดคำขึ้น เล้งเฮียเพ้งเฮียซือเฮียเจ้าสำนักเราออกมาต้อนรับด้วยตนเอง เล้งจุนอ้วและเพ้งซาแซ่เรียบเงยหน้าขึ้นเห็นชายชราหน้ากลมเกลี้ยงตุดจันเพ่นเรือนร่างสูงโปร่งผู้หนึ่งนำหน้าพาคนสี่คนก้าวยาวๆลงจากบันไดมา มีรอให้กำซิ่วแนะนำชายราร่างสูงโปร่งกล่าวว่าเราหูเตียหงพังสองท่านคงเป็นเล้งเฮียเพ้งเฮียกระมัง เล้งจุนอ้วและเพ้งสาแซ่รีบกล่าวว่าตอบกล่าวว่า รบกวนท่านเจ้าสำนักออกมาต้อนรับช่างไม่กล้ารับจริงๆเจ้าสำนักเสื้อเหลืองเตียหงพังหัวเราะดังกังวานกล่าวว่าสองท่านถ่อมตนไปแล้วเราหูทราบข่าวสายไปไม่ได้ส่งคนออกนอกเมืองรอต้อนรับจึงเป็นการเสียมารยาทยิ่ง พลางผายมือมาอย่างบุรุษกลางคนหน้าเหลืองที่ด้านข้างกายแนะนำว่า ท่านนี้คือหัวหน้าตึกอันดับหนึ่งของสำนักเราฉายาลิ้วหงเจี้ยฝ่ามือรุ้งเหินถ้ำแช จากนั้นชี้มือมาอย่างบุรุษฉกรรจ์ไว้คราวดำท่วงท่าฮือหานผู้หนึ่งเอ่ยสืบต่อ คนผู้นี้คือหัวหน้าตึกอันดับสองของสำนักเราฉายากิมเปียงเงินต่อดาบเงิน โอ้ไฮ ผายมืออย่างนักษาหน้าขาวเกลี้ยงกล่าวผู้หนึ่งกล่าวว่า ท่านนี้คือหัวหน้าตึกอันดับสี่ของสำนักเรา หวยสวนเกียมกระบี่หมุนวนห่วมตก ที่หลงเหลืออีกคนหนึ่งเป็นบุรุษหนุ่มร่างบึกบึนแข็งแกร่งเจ้าสำนักเสื้อเหลืองแนะนำว่า คนผู้นี้เป็นหลานชายเล่าหูเรียกว่าจงเซ้งโจ้ติดตามอยู่ร่วมกับเล่าหูเกิดสิบปีปัจจุบันสังกัดหน่วยกิมฮกตึงหน่วยทองคำ เล้งจุนอ้วเพ่งเพ่งสาแซ่โอภาปราศัยกับทั้งหมดเล็กน้อยเจ้าสำนักเสื้อเหลืองจึงชักชวนอย่างยิ้มแย้ม เราหูทราบข่าวการมาของทุกท่านก็สั่งคนจัดโต๊ะสุราอาหารบัดนี้เชิญเถอะ ทั้งหมดชักชวนกันเข้าสู่ประตูใหญ่เพ่งซาแซ่สึกถึงข้างกายกำซิ่วกล่าวเบาๆสำนักท่านไม่ใช่มีอยู่สี่หน่วยสี่ตึกหรือไฉนพบพานเพียงนี้เท่านั้นหรือกำซิ่วกล่าวอย่างสะทกสะท้อน หลังจากผ่านการหักหากับนิกายเนตรศูนย์สำนักเราสูญเสียหัวหน้าหน่วยสองคนหัวหน้าตึกอันดับสามก็เสียชีวิตด้วย เพ่งซาแซ่ส่งเสียงดังอ้อยามนี้ทั้งหมดมาถึงห้องโถงใหญ่หลังหนึ่งที่หน้าห้องโถงมีบุรุษกลางคนอายุสี่สิบเศษสองคนรอคอยอยู่ เจ้าสำนักเสื้อเหลืองกล่าวว่า หัวหน้าหน่วยแซ่คุยแซ่อ้างพวกท่านเข้ามาพบพานเล้งเฮียเพ้งเฮีย บุรุษกลางคนทั้งสองรีบดาหน้ามาคนทางขวาสุดหน้าซีขาวทุ่งท่าเยือกเย็นที่ยีบประสานมือกล่าวว่า เขาเจ้าหัวหน้าหน่วยหยกขาวคุยเสียคนทางซ้ายร่างอ้วนฉุประสานมืออย่างยิ้มแย้มเขาเจ้าหัวหน้าหน่วยทองคำห้างซิมเมื่อวิสาสะกันสองสามคำทั้งหมดจึงเข้าสู่ห้องโถงใหญ่เห็นกึ่งกลางห้องโถงจัดตั้งโต๊ะสุราโต๊ะหนึ่ง เจ้าสำนักเสื้อเหลืองผายมือเชื้อเชิญเล้งจุนอ้วเพ้งซาแซ่นั่งประจำตำแหน่งทรงเกียรติแน่นอนถังเกียบฉือมุ้ยมีย่อมกระนาบอยู่สองฝ้าข้างเล้งจุนอ้วศิษย์สำนักเสื้อเหลืองหลังจากเรียนสุราแก่ทั้งหมด เจ้าสำนักเสื้อเหลืองก็ผุดลุกขึ้นกล่าวว่า เราขอเป็นตัวแทนสำนักเสื้อเหลืองอาศัยสุราจืดชื่อจอกนี้น้อมคารวะเล้งเฮียเพ้งเฮียและอาคันตุกะทุกท่านเล้งจุนอ้วและพวกผุดลุกขึ้นดื่มสุรารวดเดียวหมดสิ้นจากนั้นดื่มกินกัน สุราผ่านไปสามรอบกำซิ่วค่อยแนะนำความสัมพันธ์ระหว่างเล้งจุนอ้วถังเกียบและฉือมุ้ยมีให้ทราบเจ้าสำนักเสื้อเหลืองจึงคารวะแก่พวกนางอีกจอกหนึ่ง โดยงามทั้งสองล้วนหน้าแดงสดใสหญิงรับใช้นางหนึ่งเข้ามา ช่างนำถังเกียบและฉือมุ้ยมีไปพักผ่อนที่ตึกชั้นในโดยนี้ทั้งสองพอปลีกตัวจากงานเลี้ยงบรรยากาศเริ่มเขม็งตึงเครียดขึ้นเล้งจุนอ้วทราบดีว่าถึงเวลาหารือแผนการทวงถามความแค้นจากนิกายเนตรศูนย์แล้วเจ้าสำนักเสื้อเหลืองพลันกล่าวว่า เร้งเฮียและพวกมายังสำนักเรายื่นมือช่วยด้วยคุณธรรมสำนักเราขอน้อมขอบพระคุณอย่างสูง เพ่งซาแซ่กล่าวฮึกหาญพวกเราไม่ใช่คนนอกในเมื่อรุดมาย่อมผูกพันชีวิตกันและกันเพียงไม่ทราบสำนักท่านยังหลงเหลือยอดฝีมือเท่าใดหรือ ปัจจุบันสำนักเราหลงเหลือชนชั้นยอดฝีมือไม่ถึงสิบคนเท่านั้นเล้งจุนอ้วถามป้าว่า อย่างนั้นนิกายเนตรศูนย์มียอดฝีมือใดบ้างหรือเจ้าสำนักเสื้อเหลืองขบคิดแล้วกล่าวนิกายเนตรอสูรมีตำหนักเนตรฟ้าเนตรดินและเชี่ยเอี่ยมเต้ยขบวนอัคคีชุมนุมยอดฝีมือประมาณสิบกว่าคนล้วนฝีมือสูงล้ำสันดานโหดเหี้ยมชั่วร้าย เพ่งซาแซ่กล่าวว่า ใช่แล้วเรากับน้องแซ่เล้งเท่าเหมือนเมาเคยจัดการบริวารนิกายเนตรอสูรสองคนพวกมันคล้ายไม่ใช่ชนชั้นไร้นาม กำซิ่วสอบถามว่า เพ่งเฮียบนข้อมือซ้ายมันสองคล้องกำไลสลากรูปมังกรอันหนึ่งกระมัง ถูกต้องพวกมันล้วนเป็นทิตีจื้อสาวกเหล็กไหลสังกัดนิกายเนตรศูนย์เล้งจุนอ้วกล่าวสงสัยใจไฉนเรียกว่าสาวกเหล็กไหล ชนชั้นยอดฝีมือของนิกายเนตรศูนย์ล้วนขนานนามสาวกเหล็กไหล หมายความว่าพวกมันมีผิวกายแข็งแกร่งดุจเหล็กไหลไม่มีวันถูกทำลายร้างได้ เล้งจุนอ้วยิ้มในเฉยชากล่าวว่า ท่านเจ้าสำนักกำหนดแผนทวงถามความแค้นกับนิกายเนตรศูนย์แล้วหรือไม่ เราหูคิดนัดแนะนิกายเน่สูนไม่หักหานกันในสถานที่แห่งหนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามยินยอมรุดมาสู่นัดหมายหรือ เจ้าสำนักเสื้อเหลืองกล่าวว่า นับแต่ผ่านการปะทะหักหานเมื่อคราวก่อน นิกายเน่สูนเข้าใจว่าสำนักเราไม่มีวันกอบกู้รากฐานคืนมา ดังนั้นแผ่อิทธิพลถึงละแวกเมืองตังตีปล้นชิงสินค้าของเหล่าพ่อค้าวานิชเข็นฆ่าประชาราษฎร์อย่างชั่วร้าย ปกติสำนักเราเสนอหน้าออกขัดขวางแต่ตอนนี้สำนักเราอยู่ในระหว่างเพาะสร้างขุมกำลังจำต้องก้ำกลืน บัดนี้พวกเราขอเพียงขัดขวางพฤติการชั่วร้ายของฝ่ายตรงข้าม ก็สามารถกระตุ้นให้นิกายเน่สูนหักหานกับพวกเรา เล้งจุนวัวศีรษะกล่าวว่ามิทราบกำหนดสถานที่พิสูจน์ฝีมือแล้วหรือไม่ กำหนดแต่แรกแล้วเป็นเนินดินที่อยู่ห่างจากเมืองตังตีสามสิบลี้ บนยอดเนินเต็มไปด้วยทรายเล็กละเอียดสีทองเชิงเนินมีลำธารสายน้อย ขนานนามลิ้วสัวปอเนินทรายทอง มิทราบจะดำเนินการเมื่อใด สำนักเสื้อเหลืองกล่าวอย่างระมัดระวัง หากแม้ทุกท่านไม่เห็นว่ารวดเร็วไปเราคงจะเริ่มดำเนินการตามแผนที่วางไว้ เล้งจุนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่าข้าเจ้าเห็นพ้องทุกประการเพ่งเฮียเล่า เพ่งสาแซ่กล่าวโดยไม่ขบคิด เราสนับสนุนท่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วผู้เฒ่ามึนเมากล่าวว่าปลาครั้งนี้ดำเนินการอย่างระมัดระวังนิกายกำจัดนิกายเน่สูนจนสิ้นซากไม่อาจปล่อยเสือคืนป่า เจ้าสำนักเสื้อเหลืองกล่าวว่า เอกเฮียกล่าวถูกเราหูฉุกคิดถึงความนี้แต่แรกแล้วเล้งจนอัวกล่าวเสียงทุ้มหนักขอให้พวกเราโชคดี ครั้นแล้วทั้งหมดดื่มกินอย่างเต็มที่หลังจากหารือแผนการใหญ่เสร็จสิ้น ต่างก็คลายใจลงเพียงมุ่งรับประทานให้อิ่มหนำคิดเมาไม้สักครา